สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม คุณเบียร์เนี่ยเคยมาเล่าเรื่องกับเราแล้วหลายเรื่องเลยฮะ ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้าของคุณเบียร์ที่ต้องเสียชีวิตจาก โอ้โห โรคระบาดในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ฮะ ทำให้เกิดเรื่องราวชวนหลอนตามมาเหตุการณ์เนี้ย มันย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับ คุณเบียร์มาพร้อมกับเรื่องน้าที เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เก้าแล้วก็จบจากเรื่องนี้เป็นเรื่องจากเมลวันนี้เป็นหน้าที่ของเจ๊หวีนะครับ เอาละครับตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณเบียร์ได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณเบียร์
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
อ่า <laughs> สวัสดีครับ
เออไม่หมายถึงว่าปัจจุบันนี้นะตอนนี้เนี่ยสบายดีนะ
ครับแข็งแรงแข็งแรง
ไอ้ก่อนหน้านี้ เออไอ้ก่อนหน้านี้ก็
แข็งแรง
เพราะมันเกี่ยวโยงกับเรื่องที่คุณเบียร์จะมาเล่าด้วยเดี๋ยวถามก่อนคุณเบียร์เราคุยกันล่าสุดนี้เมื่อไหร่นะ
อ่าปีสองพันสิบหกครับพี่
<laughs> มันก็ไม่ล่าสุดนะ
ใช่ใช่ครับแล้วเรื่องเรื่องที่ผมเล่าให้พี่ฟังอ่ะทุกวันเนี้ยมันก็ยังไม่จบด้วยพี่
เออ เรื่องนั้นมาเล่าเรื่องเรื่องอะไรนะคุณเบียร์
อ่าเรื่องเป็นของเป็นของผู้หญิงที่เขาทำของใส่พี่ชายแฟนนะครับ
ชื่อเรื่องอะไรจำได้ปะ
จำจำไม่ได้ครับพี่
มันห้าปีแล้วนะ
ใช่ครับจนทุกวันเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะหนักกว่าเดิมด้วยซ้
เออ หมายถึงว่าไอ้ของเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำพวกเนี้ยมันยังอยู่
ำยังอยู่ครับก็เนี่ยเพิ่งเพิ่งอ่าแฟนผมเพิ่งเจอมาสามวันติดเนี่ยครับพี่
หุย เหรอ
ใช่ครับใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าขอขอฟังเรื่องเรื่องเรื่องนั้นหน่อยนะหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบเรียกใหม่ให้ก็ได้พี่เดี๋ยวรีบเรียกใหม่
ได้ได้ได้ เดี๋ยวผมถามคุณเบียร์ก่อน คุณเบียร์ครับเมื่อกี้ฟังเรื่องของคุณชินอยู่ป่ะ
ครับ ผมผมไม่กล้าเล่าต่อเลยพี่
ได้ยินป่ะเอาจริงๆอ่ะพูดกันตรง
<laughs> ได้ยินนะแฟนก็บอกได้ยินนะครับแบบแฟนบอกเสียงอะไรอะไรเงี้ยครับว่าแฟนอยู่
ๆอืม เออมันมีเสียงจริงๆถ้าคุณชิน ไม่โกหกกันอ่ะมันมีมันมีคนทำเปิดประตูสองสามรอบผมได้ยิน
ครับได้ได้ได้ยินอยู่ครับพี่แต่เบาๆอะไรเงี้ยฮะ
อีด เออ ถูกแล้วก็มีเหมือนไอ้ของตกหรืออะไรสักอย่างมันดังมากแล้วก็มีมีเสียงไอ้ไอ้เหมือนกับที่ผมทำมันเสียงคล้ายๆคนทำอะไรฟืดฟาดฟืดฟาดถ้าฟังไกลๆเหมือนคนอาบน้ำอ่ะ
อ๋อใช่ครับพี่
เออมันมีตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับมาคุณเบียร์ครับมาว่ามาว่ากันถึงเรื่องนี้
อ่าพี่แจงฮะก่อนก่อนจะเข้าเรื่องผมขอนิดนึง
จ๋า ครับ
คือ สักประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมฟังย้อนหลังไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของครูตีหรือครูเบิร์ตนะครับที่เกี่ยวกับที่เด็กอ่าเป็นเรื่องสึกจะ
อืมอืม
อ่าประกวดเล่าเรื่องผีหรืออะไรเนี่ยฮะที่เป็นเด็กที่เขาเล่นพิเรนกันแล้วทำให้เด็กสลบ
อืม น่า
อันนั้นผม
น่าจะครูตรีนะ
ที่แบบว่าใช่อ่ะอันนั้นผมจะบอกว่าผมอ่ะเป็นตัวทดลองหนึ่งในนั้นเลยที่โดนเล่นโดนแกล้งอย่างนั้น
ครูตรี หมายถึงว่าในเรื่องนั้นหรืออีกเหตุอีกอีก
อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะอีกเหตุการณ์หนึ่ง
อ๋อ เคยผ่านห้วงเวลาแบบนั้นมา
ซึ่งผม ใช่พี่คือแบบด้วยความว่าเราตอนนั้นผมตัวเล็กสุด
เออ อืม
อ่าผมก็เลยอ่ะเฮ้ยมึงมาลองดิ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เจ็บพวกกูดูอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ทีแรกไม่เป็นไรทีที่สองผมรู้สึกว่าผมวูบไปเลย
อืม
แล้ว อ่าผมก็เหมือนเหมือนคนฝันนะพี่แต่แบบ
อืม
มันก็ฝันแบบไม่มีอะไรมากมายจนผมมาสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยกูเห็นมึงชัก
อืม
บอกแล้วทำไมไม่ปลุกปลุกไม่ตื่นบอกอ้าวแล้วมาเล่นอย่างนี้ถ้าเกิดกูตายล่ะบอก
อ่า อ่า
กูก็ไม่รู้บอกอ้าว นั่นแหละครับผมพอผมฟังผมก็เล่าเล่าให้แม่ฟังแม่บอกอ๋อไอ้ที่เป็นแผลที่หน้าใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าหน้าผมฟาดลงไปกับพื้นเลยอย่างนั้นนะ
อ่า ครับ อืมอืมคือไม่รู้ตัว
นะใช่ครับผมผมและผมก็ยังเชื่อว่าทุกวันนี้ก็ยังมีเด็กเล่นอย่างนี้กันอยู่เพราะว่าหลานผมก็เหมือนจะเพิ่งเคยเจอมา
เออ อืมนะเรื่องพวกนี้มันก็ยังคง
ครับ
มันเป็นเป็นเป็นเรื่องของความตื่นเต้นความท้าทายของเขาอะนะ
ครับผม
เออนะครับ มาคุณเบียร์ฮะมาว่ากันถึงเรื่องนี้เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน ในในในปัจจุบันเนี้ย
ครับใช่ครับ
กับไอ้โรคระบาดที่เรากำลังเผชิญกันอยู่แล้วก็คุณน้าคือหนึ่งในผู้ที่ประสบเหตุนี้
ใช่ครับผม
อืมน้าทีเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ครับผม ก็เอ่อผมขอเท้าความก่อนว่าบ้านผมกับน้าผมเนี่ยจะอยู่หมู่บ้านเดียวกันเราจะห่างกันไปประมาณสามซอย
ครับ
ซึ่งผมจะอยู่ต้นหมู่บ้านนะผมจะค่อนข้างไปกลางหมู่บ้านหน่อย
อืม
ช่วงเดือนเมษาครับผมก็มีทริปที่จะพา ที่บ้านครอบครัวผมเนี่ยพาไปเที่ยว ที่จังหวัดหนึ่งทางตะวันออกภาคตะวันออกนะครับทะเลตะวันออก
ครับ
แล้วที่พอผมไปเนี่ยกลับมา แล้วแม่ผมอ่ะก็คือจะเอาของอ่ะไปฝากนะแล้วก็จะไปดูหลานสาวคือลูกของน้องสาวนะครับที่บ้านที่เขาเขามานะผมเออก็เลยแม่ก็เลยโทรไปหานะบอกว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวกูเข้าไปหามึงที่บ้านนะจะไปหาหลาน
อืม ครับ
เขาบอกว่านะผมก็บอกว่ามึงไม่ต้องมาเลยมึงเพิ่งไปพื้นที่สีแดงมามึงกักตัวไปเลยสิบสี่วัน
อืม
ไม่ต้องมาเลยนะแม่ผมว่าอ่ะโอเคเพื่อความสบายใจเออกูไม่ไป
อืม
นะครับจนเรื่องมันผ่านมามันก็ไม่มีอะไรครับผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนช่วงต้นเดือนพฤษภาเนี่ยน้าสาวผมที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ลงมา
อืม
เพื่อเตรียมจะมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้แหละครับ
ครับ
ก็บอกเออเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวช่วงสักกลางเดือนเนี่ยเดี๋ยวทำอะไรเสร็จอ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปหาน้าที
อืม
นะครับ ปรากฏว่าวันที่ประมาณช่วงก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดช่วงสัก สิบ ไปปลายสิบแปดสิบเก้าเนี่ยครับน้าทีแกมีอาการเหมือนคนเป็นไข้
ครับ อืม
ครับทั้งน้าทีน้าสะใภ้ก็มีอาการเหมือนคนเป็นไข้ อ่าทางนี้ทีนี้น้องสาวผมอ่ะก็เลย เขารู้เรื่องก็เลยบอกว่าให้รีบไปตรวจซะ
ครับ
เพราะไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่าเพราะว่าสาเหตุผมไม่แน่ใจว่ามาจากอะไรแต่น้องสาวผมน้องเขยแล้วก็ ลูกสาวติดโรคนี้ทั้งบ้าน
อืม อื้อฮือ
ครับ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรคงเป็นไข้แหละเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
จะไปเช็คไปหาหมอเช็คตัวสุขภาพอยู่แล้วเดี๋ยวไปหาหมอวันนั้นเลยก็ได้
อืม ครับ
นะครับ พอเวลาผ่านไปวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่าน้าทีกับน้าสะใภ้ผมก็นั่งแท็กซี่เพื่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลนั้นจะอยู่ใกล้ๆร้านผม
อืม ครับ
ที่ผมขายของอยู่ ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บ อ่าอันนี้น้าสะใภ้เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าน้าทีอ่ะชัก
อืม
ชักชักแบบ เหมือนคนเป็นลมบ้าหมูเหมือนอะไรครับคือชักชักแบบเอาไม่อยู่จนแบบว่าทั้งบุรุษพยาบาลนางพยาบาลคุณหมอเนี่ยต้องมาช่วยกัน
เออ ครับ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบพาเข้าห้อง ไอ ซี ยู โดยด่วน
อื้อฮือ
นะครับแล้วทีนี้คุณหมอก็ทำการตรวจทั้งน้าทีแล้วก็น้าสะใภ้
ครับ
แล้วซึ่งตอนนั้นน้าสะใภ้ยังปกติอยู่นะครับ หมอก็คุยกับน้าสะใภ้ว่าทำไมคุณถึงเพิ่งมา
อืม
หมอก็คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมา หาหมออยู่แล้ว นะครับ คุณหมอบอกว่าคุณทั้งคู่เป็นเป็นโรคนี้นะ
ครับ
คุณมาช้าเกินไปหรือเปล่า
เออ
อะไรเงี้ยเขาบอกทำไมมาช้าเกินไปบอกเนี่ยของคุณของผู้ชายของคุณผู้ชายหรือน้าทีนะครับเขาลงปอดแล้วนะ
โอ้ยครับอืม
อ่าโอเคครับแล้วเขาก็บอกแล้วรักษาได้ไหมบอกก็ต้องดูว่าใจเขาสู้แค่ไหนอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยทำการแอดมิดทั้งน้าทีแล้วก็น้าสะใภ้ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืมอืม อืม
เสร็จทีนี้ ผ่านคืนนั้นไปวันที่ยี่สิบสองน้องสาวผมก็โทรมาหาผมว่าเฮ้ยเฮีย เดี๋ยวพอดีแม่เขาอยากได้ของใช้พวกเสื้อในกางเกงในอะไรพวกเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเฮียเอาไปให้หน่อย
ครับ
ผมก็บอกอ่าได้วางไว้ที่ไหนบอกเดี๋ยวแขวนไว้หน้าบ้าน
อืม
อ่าโอเคผมเนี่ยโอเคเดี๋ยวแขวนไว้หน้าบ้านผมก็แวะไปเอา แวะไปเอาเสร็จผมก็เอาไปฝากไว้ที่เคาน์เตอร์พยาบาล
ครับ
ครับ ผมก็พอฝากเสร็จเรียบร้อยกำลังจะกลับไปที่ร้านเพื่อไปขายของต่อผมก็โทรแจ้งน้าสะใภ้ว่าเออน้าเนี่ย ผมเอาของมาฝากให้แล้วนะอยู่ที่พยาบาลอะไรแจ้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาคงไปขึ้นไปให้แหละ
อืม ครับ
ผมก็คุยต่อว่าเออแล้วน้าเป็นไงมั่งบอกอืมก็ก็ดีก็ไม่เป็นอะไรมากก็เหนื่อยหายใจไม่ไหวอะไรแค่เนี้ย
อืม
อะไรเงี้ยครับ ผมก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายแล้วเนี่ยมาหาหมอเร็วมาหาหมอท่านยังแข็งแรงเดี๋ยวว่าหาเนี่ยคุยไหวเสียงปกติเลย
อืม
นะบอกเขาว่าไม่ห่วงตัวเขาหรอกเขาห่วงน้าที
ครับ
บอกอุ้ยแข็งแรงเนี่ยแข็งแรงไอ้บางเมื่อก่อนเตะบงเตะบอลอยู่ด้วยกันสบายๆเออไม่เป็นไรหรอกเนี่ยสองสามวันเดี๋ยวหายแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับ ผมบอกโอเคอยากได้อะไรเนี่ยก็โทรมาบอก น้องสาวให้น้องสาวโทรมาบอกผมก็ได้เดี๋ยวผมจะเอามาให้เพราะเนี่ยร้านมันมันใกล้โรงพยาบาลแค่นี้เอง
ครับ ครับ อืม
นะครับ ก็โอเคผมก็กลับไปขายของตามปกติกลับมาบ้านพักผ่อนปุ๊บ พอเช้า แม่มาบอกผมว่า น้องสาวโทรมา
อืม
บอกว่าน้าทีเสียแล้ว
ครับ
บอกเสียเมื่อ อ่าไม่แน่ใจว่าดึกคืนของคืนยี่สิบสองหรือเช้าของคืนยี่สิบสาม
อืม
ซึ่งผมก็บอก เฮ้ยจริงเหรอเพราะว่าเนี่ยเพิ่งคุยอ่ะทางน้าสะใภ้เขาบอกว่าก็ยังอยู่ในห้องซียูบอกหมอก็ยังช่วยเหลืออะไรกันอยู่นะ ผมก็แบบตกใจแบบ เอาไงเราต้องทำยังไงก็บอกเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเอาศพอะ
อืม
ไปเผาที่วัด วัดวัดหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
ในกรุงเทพเนี่ยนะก็คือเดี๋ยวจะเอาไปเผา ก็บอกอ่ะโอเคเดี๋ยวเรารีบไปจัดการศพ
อืม
แม่อ่าทางน้าๆเขาก็เลย โทรถามน้าสะใภ้บอกว่า กระดูกอ่ะจะเอายังไง
ครับ
จะให้จับยังไงบอก น้าเขาเหมือนแบบ เอ่อ จัดการให้เลยละกัน
อืม
บอกว่าเขาก็คิดอะไรไม่ออกบอกจะจัดการให้เลยละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวทางบ้านเนี่ยจัดการให้ไม่มีปัญหาเพราะเข้าใจอยู่ว่ายังอยู่ในโรงพยาบาลแล้วไม่รู้จะได้ออกเมื่อไหร่
ครับ
นะครับทีนี้นะน้าสาวของผมอ่ะที่ลงมาจากต่างจังหวัดเนี่ย แกก็เลยโทรไปแจ้งน้าชายคนนึงที่เฝ้าบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดคนเดียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะอันนี้เป็นน้าชายคนโตเป็นอ่าน้าสาวก็โทรไปเขาบอกเฮ้ยฮัลโหล
ครับ
เออไอเคเหรอ
อืม
เนี่ยไอทีตายแล้วนะ ปรากฏว่าเสียงที่ตอบกลับมามันไม่ใช่เสียงน้าชายครับมันเป็นเสียงคนแก่คนนึงบอก
เออเออ เออเออ
ตอบด้วยเสียงแบบ เออกูรู้แล้ว
อุ้ย
แล้วมึงไม่ต้องบอกกูรู้แล้วอะไรเงี้ย
เออเออ
คือเขาเลยตกใจเลยบอกแม่เหรอ
อ่า
บอกเออกูรู้แล้วต้องพูดอะไรกูรู้แล้ว
ครับครับ
แล้วบอกแม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องเสียใจแม่ไม่ต้องเสียใจแม่ไม่พูดอะไรเลยนะ
อ่า
ก็คือคุณยายท่านเสียไปประมาณสามปีก่อนหน้าเนี่ยครับแล้วคือแกอันนาทีเนี่ยแกเป็นลูกรักของคุณยาย
อ่า ครับ
ซึ่งแกบอกว่าเออแกรู้แล้วนะแกรู้แล้วนะไม่ต้องบอกอะไรแล้วไม่ต้องบอกอะไรแกเสียใจแกร้องไห้กันแล้ว
อืม
ก็กดวางสายออกไป ครับท่านพ่อบอกเออสงสัยเนี่ยมันคงไปอยู่กับแม่แล้วแหละแม่คงรู้แล้วแหละอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรวันนั้นเราก็เคลียร์เรื่องนี้เสร็จไปจัดการเผาศพปุ๊บเก็บกระดูกกลับมาเพื่อเดี๋ยวเตรียมว่าเออถ้าน้องหายหรือว่าน้าสะใภ้หายจะให้ไปจัดการป่วยกระดูก
ครับ อ่า
นะครับ ก็วันที่ ยี่สิบสามเข้ายี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสี่อ่าคือวันที่ยี่สิบสามเหมือนกันครับน้องมันก็โทรมาหาผมเสร็จแล้วว่าเออเฮีย พอดีแม่เขาอยากได้หูฟัง
ครับ
พอดีแกนอนห้องรวมอ่ะ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เฮียแวะเอาไปให้หน่อยนะถ้าไม่มีเฮียซื้อเลยเดี๋ยวหนูจ่ายให้เอง
อืม
บอกเออเออเออเดี๋ยวพรุ่งนี้แวะเข้าไป
ครับ
ปรากฏว่าพอดีวันนั้นวันที่ยี่สิบสี่น่ะผมติด ลูกค้าที่ร้านคือมันไม่มีเวลาปลีกเข้าไปอะไรเงี้ยเพราะว่าคนมันค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ผมก็บอกเอ้ยโทรไปบอกโทรไปบอกน้องเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เฮียเข้าไปให้ เออบอกทนไปก่อนนะดูแบบเสกเบาๆไปก่อนไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม
ปรากฏว่าเช้ายี่สิบห้าครับแม่มาบอกผมเลยครับว่าน้าสะใภ้เสียอีกคนนึงแล้ว
โอ้โห
ผมก็แบบ เฮ้ยมันไม่ใช่เปล่าวันยี่สิบสี่เนี่ย
อ่า
คือเขายังเพิ่งมาขอหูฟังอยู่เลยนะ คือแสดงว่าร่างกายมันยังต้องแข็งแรงในระดับระดับหนึ่งเลยที่จะต้อง
อืม
ต้องสาสามารถแบบทำอะไรด้วยตัวเองได้ดูหนังฟังเพลงได้โทรคุยกับลูกหลานได้ปกติซึ่งแบบผมก็ช็อกผมก็
ครับ
อะไรวะแบบนั่งคิดอะไรวะแล้วตอนคือแบบเช้าเนี่ยผมยังไม่ได้นอนเพราะว่าผมเป็นคนที่นอนเช้าอย่างนี้อยู่แล้วผมก็
อืม
มึนๆงงๆตกถามแม่ตกลงเอาไง ก็บอกเนี่ยก็ไปเผาวัดใกล้ๆใกล้ๆโรงพยาบาลนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่ามันจะได้แบบไม่ยุ่งยากเพราะว่าอีกวัดนึงมันไกลไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จัดการจัดการเสร็จเรียบร้อย จัดการเผาศพน้าเสร็จเรียบร้อยคือน้องสาวก็ยังไม่หายดี
ครับ
ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราจัดการก็เลยโทรตามญาติน้าสะใภ้ว่า เออเนี่ยเดี๋ยวมา จัดการเรื่องกระดูกเรื่องอะไรให้นะที่บ้านจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายหมดแล้วไม่มีปัญหา
ครับ
ดีพี่สาวของน้าสะใภ้แกมา แกก็บอกว่าเนี่ยวันก่อนนะเขาเพิ่งฝันเอง
อืม
ฝันว่าไอ้น้าทีเนี่ยมันพายเรือข้ามคลอง
ครับ
ไปหาน้าสะใภ้ บอกว่าถามว่าจะไปด้วยกันไหม
อืม
อ่าเขาบอกว่าน้าสะใภ้เขาส่ายหัวปฏิเสธ
ครับ
บอกเออน้าทีก็เลยพายเรือกลับ เขาก็เลยไม่แน่ใจว่า พอน้าทีเนี่ยรักมากหรือเปล่าเลยมาเอาไปอยู่ด้วย
อืม ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจอันนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยมันก็เป็นเรื่องที่มันมันตกเถียงกันไม่ตกผมว่าเออไม่เป็นไรเขาเสียกันแล้วเขาปล่อยเขาไปก็ถือว่า
อืม
ทั้งคู่สบายแล้ว
ครับ
นะครับ พอหลังจากนั้นครับจากการเรื่องน้าทีกับน้าสะใภ้เรียบร้อยน้าสาวผมที่มาจากต่างจังหวัดก็ฉีดยาเรียบร้อย
อืม
ก็บอกอ่ะโอเค เดี๋ยวกลับบ้านนะกลับต่างจังหวัดกันก็มีจะมีน้าผมมีแม่ผมมีลูกผมมีน้องชายผม
ครับ
กลับบ้านกันสี่คน ก็ออกจากบ้านตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแต่รถเขาเนี่ยจะจอดอยู่ที่หน้าบ้านน้าที
อืม
ครับเพราะว่าเป็นประจำแล้วเขาจะต้องรถมาจอดก็อ่ะกลับบ้านขนของขึ้นอะไรปุ๊บเขาจะแวะมาบ้านผมเพื่อเอาของอีกชุดหนึ่งขึ้น
ครับ
พอออกไปสักพักนะครับนะแกบอกว่า ทำไมรถมันหนักๆวะ
อืม
รถมันเร่งไม่ขึ้นวะ อะไรก็บอกบอกว่ารถมันเหมือนแบบจากเหยียบได้แบบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบหรือเหยียบได้แค่เจ็ดสิบแปดสิบเร่งยังไงก็เร่งไม่ขึ้น
ครับ
แม่ก็เลยบอกว่าอ๋อสงสัยที่มันคงกลับไปด้วยมั้งเห็นมันบอกมันอยากกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วนี่
อืม
อ๋อ โอ๊ยทำไมรถมันเร่งไม่ขึ้นเลยนะ ครับนะแกก็พยายามขับไปเรื่อยๆจนถึงบ้าน
ครับ
นะพอถึงบ้านปุ๊บทุกคนเอาของลงอะไรเรียบร้อยปุ๊บ นะบอกอ่ะเดี๋ยวลงไปซื้อของ พอออกจากบ้านนะครับมา ออกจากบ้านเพื่อลงไปตลาดข้างล่างครับ
อืม
ปรากฏว่ารถขับชิวสบายไม่มีอะไร
อืมอืม
นะบอกเออสงสัยมันมาด้วยจริงๆว่ะ
ครับ
ทีนี้ปัญหาพอหลังจากที่กลับไปจากต่างกลับจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดเนี่ยครับปัญหาก็เกิดคือว่า หลังจากนั้นอ่ะเรื่องจะเกิดกับน้าสาวของผมคนเดียว
ครับ
หลังจาก นั้นสักประมาณไม่กี่วันนะสองสามวันน้าทีเนี่ยแกเป็นคนขี้แกล้งอยู่แล้วตั้งแต่สมัยแกเด็กๆหนุ่มๆแล้วแกจะขี้แกล้งไม่ว่าใครแกก็จะแกล้งไม่หมด
อืม
อ่า น้าสาวผมเนี่ยกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ในห้องแล้วก็มี
ครับ
ลูกชายผมแล้วก็น้องชายผมนั่งเล่นโทรศัพท์กันอยู่แล้วน้าแกก็เปิดโทรทัศน์ไว้เป็นผมไม่แน่ใจว่า
อืม
Netflix หรือ YouTube แต่ผมว่าน่าจะเป็น Netflix เพราะแกติดซีรีส์
อืม
สักพักหนึ่งแกกำลังสวดมนต์อยู่โทรทัศน์เปลี่ยนจาก Netflix เป็น YouTube
ครับ
ครับน้าแกก็ตกใจแกหันไปถามอ่าหลานลูกชายกับน้องชายผมว่าพวกมึงเปลี่ยนเหรอ
อืม
บอกไม่ได้เปลี่ยนเล่นมือเล่นเกมอยู่เนี่ยมือก็ถืออยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
เขาก็เปลี่ยนกลับแล้วก็สวดมนต์ต่อสักพักหนึ่งมันเปลี่ยนอีกแล้ว
อืม
นะเปลี่ยนจาก Netflix เป็น YouTube เหมือนเดิมเขาก็เลยนึกในใจว่าไอ้ทีแน่ๆเลยเขาก็เลยพูดออกมาว่ามึงอย่ามาแกล้งกูนะกูกลัวมึงอย่ามาแกล้งกูนะเออกูรู้มึงขี้แกล้งมึงไม่ต้องมาแกล้งกูกูกลัวนะ
อืม ครับ ครับ
นะครับและเหตุการณ์ของน้าเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นประมาณแบบมีเสียงคนปิดประตูเองมั่งตอนตีสี่พอน้าแกจะตื่นเช้ามากแกจะตื่นตีสี่มาสวดมนต์แกเสียงเปิดประตูเสียงคนเดินเสียงของตกในบ้าน
อืม ครับ
จนมาวันหนึ่งครับน้าแกก็ฝันระหว่างที่แกนอนอยู่แกก็ฝันว่าน้าทีอ่ะกับน้าสะใภ้อ่ะแกนั่งอยู่ที่หลังบ้าน
อืม
ที่ต่างจังหวัดแล้วน้าทีแกก็ยิ้มบอกว่าเฮ้ยกูสบายดีพวกมึงไม่ต้องห่วงกูนะ
ครับ
น้าแกก็บอกว่ากูไม่ห่วงมึงหรอกมึงอะห่วงกูมั่งเปล่ามาแกล้งกูอยู่ได้
อืม
เขาก็หัวเราะบอกเออกูก็อยู่ของกูตรงนี้แหละไม่มีอะไรหรอกมีอะไรก็นึกถึงกูละกันนะบอกมึงไม่ต้องมา
อืม
มึงไม่ต้องมาพวกกูกลัวกูไม่ชอบ
ครับ
ครับหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องของน้าทีที่นั่นอ่ะก็จะแบบปะปายประมาณเนี้ยครับ
อืม ๆ
จนวันที่เกิดเหตุที่น้าทีเห็นน้าทีเป็นตัวเป็นตนที่สุดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับผม
ครับ
ครับผมเนี่ยจะกลับมาถึงบ้านประมาณ สามสี่ ทุ่มทุกวันแล้วผมจะเป็นคนที่ออกกำลังกายโดยการวิ่งในหมู่บ้านนะครับซึ่งเวลาวิ่งเนี่ยผมจะอธิบายลักษณะหมู่บ้านนะครับพี่ถ้าหันหน้าเข้าหมู่บ้านเนี่ยด้านขวามันจะเป็นเป็นซอยบ้านซอยบ้านที่แบบเลี้ยวเลี้ยวขวาไปซอยเป็นซอยหนึ่งซอยสองซอยสามซอยสี่อะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
ด้านซ้ายก็จะเป็นบ้านติดเรียงกันไปเลยประมาณยี่สิบเก้าหลังแล้วก็จะเป็นสวนแล้วก็จะเป็นกำแพงยาวไปถึงท้ายหมู่บ้านวันนั้นทุกวันที่ผมวิ่งเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยแม่แม่กับแฟนก็จะถามว่าไม่เจอน้าทีเหรอ
อืม ครับ
ไม่เจอไม่กลัวไม่กลัว
อืม
ก็วิ่งหาทุกวันไม่เจอไม่กลัวกลัวอะไรเขาไม่มาหลอกหรอเขาอยู่ที่นั่นไม่ใช่หรออยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่หรอบอกไม่กลัวจริงเหรอไม่กลัวไม่กลัวจะไปวิ่งด้วยกันไหมล่ะ
ครับ
เออไม่มีเออไม่กลัวก็ไม่กลัวจนเมื่อเดือนที่แล้วไปปลายเดือนผมก็อ่ะกลับมาวิ่งก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะในใจผมว่าตัดเรื่องน้าทีแล้วพยายามไม่คิดอะไรเลยไง
อืม
ผมก็วิ่งวิ่งเข้าไปเรื่อยๆวิ่งเข้าไปถึงสุดหมู่บ้านแล้ววิ่งออกประมาณสองรอบจน ขาที่วิ่งออกมาครับที่ไล่มากับบ้านที่ติดกันยี่สิบเก้าหลังถึงนะครับ
ครับ
ก็มีผมวิ่งมาเกือบจะเลยบ้านน้าทีมาละ อยู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับ
อืม
ขับผ่านหน้าผมไป
ครับ
แบบไม่เร็วมากอยู่ประมาณน่าจะสามสิบกิโลต่อชั่วโมงเลยครับขับผ่านหน้าผมไป
ครับ
แล้วก็ไปจอดต้นๆหน้าหมู่บ้าน ซึ่งตอนนั้นผมก็วิ่งใกล้เขาแล้วฮะแล้วก็อยู่ๆอ่าก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ลงมาจากมอเตอร์ไซค์
อา
ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้สังเกตผมว่าเออคงมาส่งเพื่อนกันนั่นแหละ
ครับ
อะไรครับแล้วหลังจากที่เขาลงจากมอเตอร์ไซค์ปุ๊บ ผมก็วิ่งผ่านเขาไปแล้วก็วิ่งวกหน้าหมู่บ้านกลับมาซึ่งตรงนั้นมันระยะห่างระหว่างผมกับเขาอ่ะไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร
อืม ๆ
ระยะที่ผมวิ่งระยะเวลาที่ผมวิ่งผ่านเขาแล้ววกกลับเนี่ย ไม่เกินหนึ่งนาที
ครับ
ครับปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่ละ
อืม
ผมก็เอ๊ะ เข้าบ้านเหรอเฮ้ยไม่มีเสียงเปิดประตูบ้าน
ครับ
ผมก็มองไปหน้าหมู่ผมก็วิ่งแล้วผมก็มองหันกลับไปหน้าหมู่บ้าน ประตูรั้วก็ปิดอยู่ไม่มีคนออกหน้าหมู่บ้านเพราะมันเป็นช่วงเคอร์ฟิวอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็ไม่มีคนออกหน้าหมู่บ้านแต่มอเตอร์ไซค์คันนั้นกับคนขี่คนนั้น ยังอยู่
ครับ
ผมว่าเออมันคงเข้าบ้านแถวๆนั้นไปนั่นแหละไม่มีปัญหาอะไรหรอกก็พยายามคิดในแง่ดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมก็วิ่งวิ่งเข้าไปเรื่อยๆจนไปซอย ก่อนจะถึงบ้านน้าทีละอีกซอยนึงจะถึงบ้านน้าทีละมอเตอร์ไซค์คันนั้นนะครับก็วกกลับขับผ่านผมเข้าไป
ครับ
แล้วเขาก็หันมามองผม
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าหน้าหน้าเขา ยิ้มหรืออะไรนะฮะแต่มันเป็นช่วงที่ทำให้ผมสังเกตได้ว่า
อืม
คนขับมอเตอร์ไซค์มีรูปร่างยังไง
อืม อืม
มอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไรสีอะไร
ครับ
ผมก็มองว่าคนขับรูปร่างใหญ่
อา
หัวโล้นๆ ตัวอ้วนใส่กางเกงห้าส่วนอ่าไม่ใช่ห้าส่วนสามส่วนฮะใส่เสื้อทีเชิ้ต
ครับ อืม
สีออกเทาดำ มอเตอร์ไซค์คันสีดำผมก็นึกเอ้ย เหมือนน้ากูเลยว่ะ
อืม ๆ
แต่ผมก็ เฮ้ยคนอย่างเงี้ยมัน มีเยอะมันไม่ใช่น้าเราคนเดียวหรอก
ครับ
อะไรเงี้ยแต่ผมก็ เอะใจว่าใช่หรอวะ
อืม
ไม่ใช่หรอกมันนี่เพิ่งสี่ทุ่มกว่าเองไม่มาหรอกอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็ขับผ่านไปครับผ่านไปจนถึงไอ้บ้านด้านซ้ายมือหลังที่ยี่สิบเก้านะครับ
อืม
เขาก็เลี้ยวเหมือนจะเข้าไปจอด ซึ่งผมก็วิ่งตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆระยะห่างเนี่ยไม่เกินประมาณห้าสิบเมตร
ครับ
พอเขาจอดปุ๊บผมก็อ่ะนี่ไงไม่ใช่นะกูหลอกจอดตรงนี้แหละอะไรเงี้ยผม
อืมอืม
ผมก็วิ่งผ่านไปซึ่งเขาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่หลังรถหน้าบ้านคันนั้น ปรากฏว่าผมวิ่งผ่าน ท้ายรถผมหันเข้าไปมอง
ครับ
ไม่มีมอเตอร์ไซค์จอด ไม่มีคน บ้านไม่เปิด
อืม
ผมก็เอ้ยเข้าไปจอดในสวน
ครับ
แง่ๆ แล้วผมก็มองเข้าไปในสวนสวนก็มีเขาเปิดไฟโคมไฟในสวนไว้นะครับเพราะว่าเขาจะปิดประมาณเที่ยงคืน
อา อา
ไม่มีคน
ครับ
ไม่มีมอเตอร์ไซค์ ผมก็ เฮ้ยหรือเขาจะขี่เข้าไปในท้ายหมู่บ้านวะ
เออโอ้โหเป็นคนที่
ผมก็
<chuckles> เออคิดคิดบวกคิดบวก <chuckles> เออ
แบบ แบบพยายามแบบ <laughs> พยายามแบบ ไม่ให้ตัวเองกลัวพี่
เออเออเออ
ผมก็แบบ เอ่อวิ่งเข้าไป
เออ
จนวนออกมาผมบอกเฮ้ยมันไม่มีอ่ะ
อา
มันมันไม่มีอ่ะมัน
ครับ
มันต้องใช่แล้วแหละ มันต้องใช่แล้วผมก็เลยรีบวิ่งจาก
อืม
จากสวนนะครับเพราะว่าผมมาไปสุดที่สวนแล้วผมก็วิ่งกลับเข้าบ้าน
ครับ
พอขึ้นมาถึงห้องปุ๊บแฟนผมหันมามองหน้าตาแบบพี่เป็นไรพี่หน้าตาตื่น
อืมอืม
บอกว่าเออผมก็เล่าให้ฟังเนี่ยเจออย่างนี้อย่างนี้มาบอก
ครับ
ใช่แบบพี่ไม่ได้ไม่โกหกนะบอกใช่ใช่จริงๆไม่ได้โกหกเลยจริงๆ
อืม
คือเห็นเลยเนี่ย แล้วมอเตอร์ไซค์ คันเนี้ย รุ่นเนี้ยสีเนี้ยในหมู่บ้านเนี่ยมีของบ้านเขาคันเดียว
ครับ อืม
บอก แน่ใจนะเขาก็เลยเอาเลขทะเบียนไปถามโทรไปถามน้องสาว
ครับ
เออใช่เนี่ยรถป้า ผมก็ตายแล้ว พอเช้ามาผมก็เล่าให้แม่ฟังบอกนี่ไงก็ชอบไปแหย่เขาไปแกล้งเขาเขาก็มาเอาคืนสิไปบอกไม่กลัวเขานี่
อืมอืมอืม
ก็ไม่กลัวก็เราไม่ได้ไปทำให้เขาแบบว่า
ครับ
เอ่อจะเรียกว่าไปโกรธแค้นไปเราคือเราก็เป็นหลานคนสนิทของเขาคนนึงอะไรเงี้ยก็อยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กเขาก็รักเราอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
เขาก็เลยแบบเออมันก็ไปทำบุญให้เขาซะเขาคงมาแบบอยากให้เห็นอยากให้รู้แหละ
อืม
อะไรเงี้ยครับเรื่องก็จะประมาณนี้แหละครับพี่
ครับ เออแล้วไอ้อื้อหือ มันเป็นมันมันมันปัจจุบันทันด่วนไง เออมันแป๊บเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็วมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับพี่คือแบบ เพราะว่าผม
เออ
บางทีอ่ะผมจะมีช่วงที่ผมวิ่งแบบตีสองตีสามก็ไม่เจอนะพี่แบบ
เออ ครับ
ก็ปกติอะไรเงี้ยครับ
อืม
จนมาแบบมาเจอผม แต่ถามทุกวันนี้ยังวิ่งแบบผมก็ยังวิ่งต่อพี่ก็ยังวิ่งผ่านหน้าบ้านเขาก็ยังหันไปมองยังแบบ
ครับ
ไม่ต้องมานะไม่ต้องมานะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ผมว่าช่วงแรกๆอ่ะตอนที่แกเสียแกอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็หลังจากนั้นพอแกรู้เนี่ยเหมือนกับที่คุณเบียร์บอกอ่ะแกเป็นคนขี้แกล้งขี้เล่น
ครับผม
เอออาจจะมาหยอกมาเพื่อรอให้ถึงเวลาของแก เพราะว่าอันเนี้ยถามว่าถามว่าอันเนี้ยมันเป็น
ใช่ใช่น่าจะใช่
มันไม่ใช่การเสียชีวิตแบบธรรมชาติไงเราถือว่าอันเนี้ยมันมันผิดธรรมชาติแน่นอนเพราะมันเป็นโรคระบาดที่แบบ อือหือมันเร็วจริงๆนะ แป๊บเดียวอ่ะมันแป๊บเดียวจริงๆพอพอมันลงปอดปุ๊บเนี่ยเขาบอกโอ้โหมันเร็วมาก
ครับพี่ ก็ ก็ผมก็บอกกับน้องว่ายังโชคดีนะที่
อืม
ผมก็บอกพวกมึงโชคดีนะเนี่ยที่มึงยังหายกัน
อืม ครับ
แล้วหลานเพิ่งจะแบบ แปดเก้าเดือนอย่างเงี้ย
อืม
ผมบอกเออดีแต่มันก็รักษาตัวเป็นเป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะพี่กว่าจะออกกว่าจะหายมาได้
ครับเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนใช่ครับต้องเป็นเดือนเลยแหละ
ครับ
คือถ้าใครลงปอดหาย ก็ถือว่าโอ้โชคดีแต่ เรื่องของระบบปอดระบบการหายใจ มันไม่ใช่ว่าหายปุ๊บแล้วมันจะโอ้โหกลับมาหายใจได้ตามปกตินะ มัน
ใช่ครับเพราะว่าน้องผมก็บอกว่าพอหลังจากนั้นมันก็ยังเหนื่อยๆหอบๆกว่าจะหายกว่าจะอะไรเงี้ยครับพี่
อืม อืม ใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแล สุขภาพตัวเองการป้องกันการ save ตัวเองก็ยังคงสำคัญที่สุดอยู่ต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วต่อให้ฉีดยาแล้วมันก็ยังมีโอกาสติดเชื้อมันมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้อยู่
ครับผม ครับ
แต่มันจะมีโอกาสในการป่วยหนักจนที่แบบโอ้โหเฉียดตายเนี่ยมันก็จะน้อยลงหน่อย
ครับพี่
นะโอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะมันเพิ่งหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่เองอะ
อ่า ครับขอบคุณครับพี่ ครับพี่
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ